และคลิปนี้นกจะมาแชร์วิธีการกำจัดเพลี้ยญี่ปุ่นบนต้นแคคตัสกันค่ะ ลักษณะของเพลี้ยญี่ปุ่นมักจะขึ้นไปหลบซ่อนตัวอยู่บนยอดของแคคตัสบางสายพันธุ์ มองด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นสีชมพูชมพูม่วงๆอยู่บนยอดของต้นนะคะ ต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือ แอสโตค่ะ แล้วถ้าจะให้ชัวร์นะคะ เราแหวกดูที่ปลายยอดเนี่ย เขาจะมีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ เป็นสีม่วงๆชมพูชมพูอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเพลี้ยญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเราปล่อยให้เขาอยู่บนยอดนานๆ เขาจะกัดกินส่วนยอดเป็นแผลเหมือนกับรอยไหม้ค่ะ ทำให้แคคตัสของเราเสียโฉม แล้วก็ขายไม่ได้อีกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะกำจัดเมื่อเห็นนะคะ การกำจัดนะคะ นกจะใช้เป็นเคมีตัวหนึ่งชื่อว่าสตาร์เกิล จีค่ะ จะเป็นเกล็ดสีชมพูแบบนี้นะคะ เกล็ดก็จะถูกเคลือบด้วยยากำจัดแมลงเอาไว้นะคะ วิธีใช้เราสามารถโรยสตาร์เกิล จีไว้ที่โคนต้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเพลี้ยญี่ปุ่นสำหรับนกเองนกจะโรยไว้ด้านบนที่มีเพลี้ยอยู่เลยค่ะ อันนี้จะสามารถกำจัดได้เร็วกว่านะคะ เพราะว่าเราเห็นตัวเพลี้ยอย่างชัดเจนค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นั้นคือนกโรยสตาร์เกิล จีไว้นะคะ ไม่ใช่ตัวเพลี้ย สีของสตาร์เกิล จีกับเพลี้ยเนี่ยจะคล้ายๆกันค่ะ เมื่อถูกความชื้น สารเคมีที่อยู่ในเกล็ดก็จะละลายออกมาค่ะ ไปโดนเข้ากับเพลี้ยหรือว่าแมลงก็จะทำให้เพลี้ยกับแมลงเนี่ยตายนะคะ สำหรับวิธีที่จะโรยที่โคนต้นเนี่ย ก็สามารถโรยไว้ที่หน้ากระถางได้เลย หรือว่าจะโรยไว้ภายใต้ชั้นหินโรยหน้าก็ได้ สำหรับการโรยไว้ที่โคนต้นนะคะ เวลาที่ รากของแคคตัสดูดซึมสารเคมีขึ้นไปเนี่ย เวลาที่ เพลี้ยกัดกินแคคตัส หรือว่ากัดกินน้ำเลี้ยงในแคคตัส จะทำให้เพลี้ยตายไปนั่นเองนะคะ สตาร์เกิล จีจะออกฤทธิ์ได้ดีเมื่อโดนความชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นนกก็จะรดน้ำลงไปเลยค่ะ เป็นรอบของการรดน้ำพอดีที่เราใส่สตาร์เกิล จีลงไปนะคะ หรือถ้าใครยังไม่ถึงรอบรดน้ำสามารถโรยรอไว้เลยนะคะ รอถึงรอบรดน้ำแล้วก็รดน้ำลงไปได้เลยค่ะ รดลงไปให้โดนยอดที่เราโรยสตาร์เกิล จีไว้นะคะ สารจะได้ออกฤทธิ์เร็วขึ้นค่ะ เป็นวิธีที่นกใช้กับแคคตัสที่บ้านนะคะ ก็ได้มาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ถ้าใครมีปัญหาหรือว่า มีประสบการณ์ในการกำจัดเพลี้ยญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถแชร์คอมเมนต์บอกนกลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับ สตาร์เกิล จี สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหน เดี๋ยวนกจะทิ้งลิงก์ร้านค้าออนไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ